ครับผมก็สวัสดียามเย็นนะครับต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมา อัปเดตแม่วัวนะครับแล้วก็เดี๋ยวพาไปชม นกยุงนะครับ โอ้โหตอนนี้เดินมาเหนื่อยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับแม่วัวหลังจากผสมนะครับได้ประมาณน่าจะสามเดือนกว่าๆนะครับผมคิดว่าก็น่าจะติดแล้วนะครับก็ดูดูท้องเขาใหญ่นะครับแม่ทองกวาวนะครับ ดูครับอันนี้ก็มอมแมมนะครับลงขี้โคลนตรงนู้นนะครับ วันนี้นะครับผมก็ไปเอาฟางมาให้นะครับไปขนฟางอัดฟางมาครับเยอะเลยครับประมาณเกือบเกือบร้อยก้อนนะครับ เดี๋ยวจะเอาเขาเข้าคอกแล้วครับไปเข้าคอกเลยเดี๋ยวไปไปไป ฟางใหม่ก็มีเมื่อกี้หากินฟางเก่า ไปเข้าคอกเร็วๆไปเลย เนี่ยครับพามาดูพุงเขาครับท้องเขาเนี่ย ตรงนู้นลุงเขากำลังอันนี้ครับกำลังเอา เอาควายนะครับเข้าคอกนะครับโหเยอะมากนะครับประมาณน่าจะสี่สิบตัวนะครับ นี่ครับ ไปไปเข้าคอกเร็ว ดูน้องถุงทองนะครับตัวจะเท่าแม่เขาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้สนตะพายนะครับก็เดี๋ยวจะสนตะพายนะครับ ใส่เชือกคอไว้นะครับ มันขาดหมดแล้วครับ พอดีก็ก่อไฟนะมันฉลาดนะครับมันเอาเอาเชือกไปไปลนไฟนะครับหลุดหมดขาดหมดนะครับ <laughs> นี่ครับน้องถุงทองครับตัวโตแล้วครับไปไปไปกินฟางใหม่ไปเร็วไป งัวนี่มันจะชอบเข้าคอกทีหลังควายนะครับไปเร็วมา มาเร็วเร็ว ตอนนี้ก็ประมาณเกือบเกือบหกโมงแล้วครับ ใกล้จะมืดแล้วครับไปแต่ควายเข้าไปแล้วนะครับ ไปเร็ว จะพาไปดูควายด้วยเขาตอนนี้เขานอนในคอกนะครับ ถ้าควายเขานอนในคอกก็จะได้มูลควายเยอะนะครับเขาขี้ในคอกนะครับ ก่อนหน้านี้นอนน้ำนะครับ เฮ้ย ลวด ไปเร็ว ไปเข้าไป ดูครับท้องเขาโตนะครับน่าจะติดนะครับ ก็สำหรับแม่ทองกวาวนะครับผมใช้บราหมันแดงนะครับในการผสมนะครับก็ผสมเทียมนะครับไม่ได้ไม่ได้ผสมจริงนะครับ ก็มีพี่ปศุสัตว์นะครับเขามาผสมให้นะครับทางนี้นะครับ เขาไม่คิดค่าผสมนะครับเขาขอแค่ค่าน้ำมันสามร้อยบาทนะครับในการเดินทางมาที่นี่เท่านั้นเองนะครับ ก็ผสมทั้งควายและวัวนะครับวันนั้นนะครับผสมพร้อมๆกันแต่ว่าแม่พี่กุลเนี่ยไม่รู้จะติดหรือเปล่านะครับ ผมก็ลุ้นๆอยู่ครับและนี่ก็เป็นกองฟางนะครับที่เราไปขนมานะครับ ช่วงนี้มันไม่มีฝนแล้วนะครับก็เลยเอาไว้ข้างนอกนะครับนี่ครับ ประมาณร้อยก้อนอันนี้คือที่มันหลุดนะครับเนี่ยหลุดเราก็จะให้กินก่อนนะครับที่เป็นก้อนเดี๋ยวผมจะเอาผ้ามาคลุมอยู่นะครับผ้ามาคลุมเป็น ผ้ายางนะผ้าใบนะครับคลุม เพื่อกันแดดมันเผานะครับ ก็ ก็คลุมๆไว้นะครับ นี่ ก็น่าจะเพียงพอนะครับสำหรับ หลายๆ สัปดาห์นะครับ ก็ช่วงปีใหม่นี้อาจจะไม่ค่อยว่างนะครับ ก็จะให้กินฟางนะครับ เราจะไม่เฝ้าควายนะครับ <laughs> ก็ปล่อยให้เขาอยู่บริเวณข้างในเนี่ย แต่มันก็กว้างอยู่นะครับเนี่ยครับปล่อยข้างในพอผมล้อมตรงนี้แล้วก็เอาฟางโยนๆให้กินนะครับ ไม่ไม่ช่วงปีใหม่นี้จะไม่ปล่อยออกไปข้างนอกนะครับ เพราะว่าบางที มีญาติมีเพื่อนมานะครับ เราอาจจะไม่ได้ดูนะครับ ก็ปล่อยไว้ข้างในนะครับ นี่ ก็ปิดลวดนะครับ เดี๋ยวจะปิดลวด นี่ก็เอาไว้ให้นะครับ เนี่ย ฟางใหม่ๆนะครับ เขาก็กินแทะกินอยู่ในเนี่ยครับ สำหรับควายนะครับ บางส่วนก็เข้าไปในที่นอนแล้วครับ นี่ วันนี้เรามาอัปเดตสัตว์ใหญ่นะครับ สัตว์ใหญ่สำหรับลูกนกเมื่อวานนะครับ ก็มีเพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามาเยอะมากนะครับ ก็น่าจะเป็น ในความคิดผมก็น่าจะเป็นนกพิราบนะครับ นกพิราบไม่นกพิราบก็นกเขานะครับ แล้วก็มีนกกระจอก แต่นกกระจอกนี่ไม่น่าใช่นะครับ เพราะว่าตัวมันเล็กนะครับ อันนี้มันมันตกลงมานี่ตัวโตแล้วนะครับ อยู่ในตู้ฟักนะครับ ผมเอากกไว้ในตู้ฟักนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปหาอาหารมาให้เขากินนะครับ ไม่ผมก็ไม่เคยป้อนเหมือนกันนะครับ ป้อน เดี๋ยวผมจะหาดูวิธีใน ใน YouTube นะครับ วิธีป้อนอาหารนกนะครับ ก็มีหลายคนนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับ เพื่อนๆที่ให้คำแนะนำนะครับ ในการอนุบาลลูกนก ที่มันหลงแม่นะครับ ก็ผมก็จะทำให้เต็มที่นะครับ <laughs> ก็ไม่รู้ไม่ไม่รับปากนะครับ ว่ามันจะรอดหรือเปล่านะครับ ก็จะทำทำให้เต็มที่ครับแค่อยากให้เขารอดนะครับ ก็ถ้ารอดก็จะมีบางคนนะครับที่ คอมเมนต์มานะครับ เพื่อนๆนะครับ ก็ถ้ามันรอดนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ไปเลี้ยงนะครับ มีคนขอมานะครับ ก็ให้ให้ให้จริงๆนะครับ ถ้าถ้ารอดนะครับ ถ้ารอด <laughs> ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับสำหรับลูกนกตัวเมื่อวานนี้นะครับ คือ ตามคลิปเมื่อวานนะครับ คือเขาร่วงลงมาในในคอกของ คอกของบาพลีมัดล็อกนั่นนะครับร่วงลงมาแล้วคราวนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นนกอะไรนะครับ ก็เลยถ่ายคลิปให้ดูนะครับ ก็ดูๆแล้วที่มันอยู่เนี่ยก็น่าจะเป็นนกพิราบนะครับ มีเพื่อนๆหลายคนบอกเป็นนกพิราบนะครับ ก็เดี๋ยวดูกันต่อไปนะครับ ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ ก่อนหน้านี้ก็เคยเลี้ยงนกเอี้ยงนะครับ ถ้าใครเคยดูคลิปผมนะครับไอ้นกเอี้ยงแบบนี้ครับ ก็เหมือนเหมือนจะโตมาหน่อยๆนะครับ แล้วเขาก็ตายนะครับ ก็ผมไม่ไม่ไม่เก่งนะครับ ในเรื่องอนุบาลลูกนกนะครับ โอ้โห มอไซค์ <laughs> แปดมากนะครับ <laughs> นี่ นี่เป็นกองฟางนะครับ ก็พอได้นะครับ เยอะพอได้ประมาณ เก้าสิบหก ก้อนนะครับ เก้าสิบหก ก้อนไปอัด แถวนี้นะครับ อัดประมาณก้อนละ ยี่สิบ บาทนะครับ ไซส์นี้นะครับ แต่ถ้าเป็นก้อนเล็กกว่านี้ก็ประมาณ สิบสาม บาท สิบห้า บาทนะครับ อันนี้คือค่าที่เขาอัดนะครับ เราต้องไปขนเอาเองนะครับ ถ้าเขาขนมาให้ก็ตกอยู่ที่ก้อนละ ยี่สิบห้า บาทนะครับ เขาจะคิดค่าขน ห้า บาทนะครับ ก็ตก ยี่สิบห้า บาท แต่ถ้าช่วงที่ไม่มีฟางจริงๆนะครับ ถ้าไปซื้อที่เขาโกดังที่เขาเก็บไว้ก้อนละสี่สิบนะครับ แถวนี้ <laughs> ช่วงก่อนหน้านี้ช่วงหน้าฝนนะครับ คือฟางฟางนี่หายากมากนะครับ เขาก็เลยถือโอกาสขึ้นราคานะครับสี่สิบบาทนะครับ แถวนี้คือแพงมากนะครับ ก็เป็นเขาเรียก เป็นบทเรียนนะครับ เราต้องเตรียมฟางไว้นะครับ ในหน้าที่เขาทำนานะครับ คือหน้าทำนาเนี่ยพอรถเกี่ยวเขาเกี่ยวไปแล้ว มันก็เปียกอยู่ดีนะครับ รถอัดฟางก็ลงอัดไม่ได้นะครับ เราต้องเตรียมกักตุนไว้นะครับ ต้องมีโกดังเก็บนะครับ เพราะว่าหน้าฝนเอาไว้แบบนี้ไม่ได้นะครับ มันจะเปียกนะครับ <laughs> เปียกแล้วขึ้นรานะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมควายสักหน่อยครับข้างในนะครับ วันนี้พามาอัปเดตสัตว์ใหญ่นะครับวัวควายนะครับ นกยุงนี้น่าจะไม่ได้ไปดูมันมืดแล้วครับ นี่ครับนี่ก็เป็นคอกควายนะครับ นี่พี่เผือกนะครับไอ้เฮงนะครับนอนในเนี้ยเขาก็ถ่ายนี่มูลเยอะเหมือนกันเดี๋ยวผมก็จะขูดๆเอาออกมานะครับเนี่ยครับสูงแล้วครับ ต้องเอาจอบมาจกนะครับนี่เนี่ยครับแม่แม่พิกุลนะครับ ที่เราผสมเทียมนะครับ ก็ผอมๆหน่อยนะครับ ช่วงนี้เนี่ยครับไม่รู้จะติดหรือเปล่านะครับ แต่มันมีเมือกเยิ้มๆออกมานะครับ ผมที่ผมเห็นนะครับ หรือเขาจะเป็นสัตว์อีกรอบหนึ่งไม่ติดหรือเปล่า นี่ น้องกำไลนะครับ น้องกำไลทองนะครับ โตแล้วครับ โตสองปีนะครับ น้องกำไลทองสองปีหนึ่งเดือนนะครับ นี่ แล้วก็อยู่ข้างนอกนะครับคุกขี้โคลนอยู่ข้างนอกอีกครับ ประมาณสองตัวนะครับ ก็มีแม่ชบานะครับ ข้าง <laughs> นอกแอบอยู่เลยครับนี่นะครับ ก็มีเป็ดมีห่านนะครับ อยู่บริเวณนี้นะครับนี่ครับนู่นครับลุงพาไปแล้วครับ พาควายเข้าไปแล้ว ของลุงนี่มีเยอะมากนะครับ ดูครับ เดี๋ยวผมซูมเข้าไปใกล้ๆเนี่ยครับ อาจจะไม่ชัดนะครับ เนี่ยดูครับ ประมาณสี่สิบตัวนะครับ ของลุง ผมก็ไปซื้อควายของลุงนะครับ มามาเลี้ยงเนี่ย แม่ชบากับบุญรอดนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็บุญรอดไปแลกมานะครับ ไปแลกเอาตัวเมียมานะครับพามาอัปเดตสองตัวนี้ก็ไม่ค่อยจะนอนคอกนะครับ ถ้านอนก็นอนอยู่ข้างหน้านะครับ หน้าคอก เพราะว่าเขากลัวพวกควายพวกนี้รังแกนะครับนี่ครับวันนี้ก็พามาอัปเดตนะครับ อัปเดตวัวควายนะครับ อัปเดตแม่วัวแม่ทองกวาวนะครับ หลังจากที่เราผสมเทียมไปแล้วนะครับ ประมาณสามเดือนกว่าๆนะครับ ก็พาเพื่อนๆมาดูพุงเขานะครับ <laughs> มาดูท้องเขา ก็ช่วยกันดูนะครับ ว่าติดหรือเปล่านะครับนี่เดี๋ยวผมดูถ่ายตรงนี้ครับ ให้ดูครับนี่ประมาณนี้เนี่ยครับ ดูท้องเขาก็ช่วงนี้กินเก่งมากนะครับ เหมือนตะกะตะกะไงไม่รู้นะครับ <laughs> กินนี่คือควายนะเขาคอกหมดแล้วนะครับเขางัวเนี่ยงัวเนี่ยเป็นนิสัยที่กินกินแบบกินมากกว่าควายนะครับ ควายนี่ยังกินแล้วก็นอนนะครับ แล้วก็ลงน้ำนะครับ แต่งัวนี่มันกินตลอดเลยนะครับนี่ครับก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม